หม้อมันเล็กกระชอนมันใหญ่ เสร็จเรียบร้อยแล้วก๋วยเตี๋ยวแห้งเรา สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพัตตาพากินพาเที่ยว วันนี้พัตตาก็เข้าครัวเช่นเคย วันนี้จะทำก๋วยเตี๋ยวแห้งกิน มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง เพราะเป็นครั้งแรกของพัตตา จะลองทำก๋วยเตี๋ยวแห้งกินดู มาค่ะ ลุยลงมือกัน <laughs> นี่ พอดีทำก๋วยเตี๋ยวแล้วเส้นมันเหลือ กินหมูกระทะเก็บเก็บตกกับข้าวในตู้วันนี้ ก็เลยจะมาทำก๋วยเตี๋ยวแห้งกิน ผักเราก็มีผักบุ้งกับ กะหล่ำปี ผักเราล้างไว้เรียบร้อยแล้ว เคลียร์ตู้เย็นวันนี้ เมนูเคลียร์ตู้เย็น เรียบร้อย มีกระเทียม เดี๋ยวเจียวกระเทียมก่อน อันดับแรก พรุ่งนี้จะไปใส่บาตร ข้าวสารอาหารแห้ง ทำน้ำก่อน ทำน้ำคลุก เจียวกระเทียมให้หอม ครั้งแรกนะ ไม่รู้รสชาติจะ ไม่รู้จะเป็นยังไง ทั้งรสชาติแล้วก็หน้าตา ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า ผ่านอยู่แล้วแหละ <laughs> ย่องจะคล้องไว้ก่อน หอมมายัง หอมหรือยัง เรามีหมูสับอยู่ เราก็จะใช้หมูสับ กระเทียมเราก็เริ่มเหลืองแล้ว เจียวให้เหลืองให้หอม อืม โอเคเหลืองละพอละ เอาหมูใส่ วันนี้มีหมูสับก็ใช้หมูสับนี่แหละ
ไม่ได้ใช้ทัพพีไม้
เออ ลืมไปใช้ไปแล้วอะ เดี๋ยวกระทะพัง <laughs> เดี๋ยวร่อน
มันโป๊กๆขนาดจะพังอยู่แล้ว
โอเคเดี๋ยวเราปรุงรส มา
อะไรเลยไปไหวเลยดิ
ซอส ซอสหอยลงไป ซอสหอย รสดี น้ำตาล อ่ะ ซีอิ๊วขาว ก็ น้ำส้มสายชู โอ้ยตายแม่เปรี้ยวแท้ๆงานนี้ ทำไมมันไหลใช่ละ แล้วเราก็ผัดให้เข้ากัน มันมีหมูชิ้นอยู่หน่อยเดี๋ยวใส่หมูชิ้นไปให้หมดเลย หมูสไลด์ ไม่อยากใส่นานน่ะเดี๋ยวมันสุก มันจะแข็งเกินไป ก็เลยไว้ใส่ทีหลัง เดี๋ยวเราก็จะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไป นี่ซีอิ๊วดำ มันไปถอยมาใหม่ ซีอิ๊วดำจักหน่อย อืมพอละ พอไหมเดี๋ยวดูก่อน ป่นลืมพริกป่นอ่ะ พอไหมสีเอาอีกหน่อย พอละ เดี๋ยวไปเอาพริกป่นก่อน นี่พริกป่นเรา มันเผ็ดมากอะพริกป่นคั่วเอง แค่นี้แหละ นี่ก็เติมน้ำ แล้วก็ซิม โอเค เหมือนผัดหมี่โคราชเลยเนาะดูๆไปแล้วอะ <laughs> ใส่น้ำ ใส่น้ำแล้วก็ซิม สองถ้วย ประมาณนี้แหละ ถ้าเหลือเราก็เก็บไว้ ลวกทีหลังได้ ใส่หมดเลย เดี๋ยวเราก็จะซิม ให้มันเดือดก่อน น้ำมันเยอะไปปะเนี่ย มันต้องข้นๆนัวๆนี่มัน เหมือนน้ำจะเยอะไป <laughs> ชิมสิแซ่บไปยัง อือหือ ไม่แซ่บเลย <laughs> ขาดทุกอย่าง น้ำตาล ใส่น้ำปลาจักหน่อย เพราะเราใส่น้ำเยอะไป ใส่น้ำตาล ให้คนน้ำปลา มันไม่ได้ใส่เลยน้ำปลา อืมโอเคสีสันเริ่มดีแล้ว ถ้ามีลูกชิ้นนะใส่ อืม อร่อยแล้ว แซ่บมาก ได้แล้ว เดี๋ยวเคี่ยว พอแล้ว ได้แล้วน้ำเรา นี้เราก็จะลวกเส้น มีอยู่ในตู้เย็น นี่เราใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในตู้เย็น ถ้าจะให้ดีต้องมีลูกชิ้น มาลวกใส่ด้วย มันจะ แซ่บมาก อันนี้เราเอาเท่าที่มี ในตู้เย็น สองถ้วย ตะกล้องหนึ่งถ้วย เส้นเรา เส้นหมี่ อันนี้เส้นหมี่ อันนี้เส้นเล็ก เราจะ จะกินเส้นหมี่ รอน้ำเดือดแป๊บนึง เส้นเล็กก่อน เยอะแท้ ได้แล้ว อืม น่ากินนะ
อธิบาย ว่าลวกเส้นแล้วใส่อะไรลงไปบ้าง
<laughs> ลวกเส้นก็เนี่ยแหละ
เอาแบบเงียบๆเลยเงียบๆนี่เปิดเพลงใส่เลยนะ
ใส่เส้นลงไปก็เอาผักใส่ก็ เส้นสุกก็เอาขึ้นแค่นั้นแหละ
ผักบุ้งลงไปเอากะหล่ำลงไป
เออ
ว่าไปดิโอ้ยเงียบกริบเลยอะ
<laughs> อ่ะ
เราก็เปิดเพลงใส่แล้วนั่นแหละ
เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะราดน้ำ น้ำที่เราทำไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก๋วยเตี๋ยวแห้งเรา มา พร้อมกิน อุ้ย เดี๋ยวมันเหลือลวกอีกชามนึงแต่ต้องมาทำอันนี้ให้เสร็จก่อน นี่ไงเรียบร้อยแล้วน่ากินมากเลย ได้แล้ว ละหนึ่งชามเดี๋ยวชามที่สองจะทำเส้นหมี่ เอานะ อัดเส้นหมี่นะรอบนี้ เส้นลงไป
เป็นหนังใบ้ไปได้
<laughs> กระหล่ำลงไป
เออ ไม่เห็นคอมเมนต์ เอฟ ซี อ่ะเขาบอกเสียงเบาไงก็ยังไม่เอามาปรับปรุง ยังจะ
<laughs> ชอบ ชอบทำให้ เอฟ ซี บ่นขอโทษค่ะ ลืมข่าวค่ะ
ไม่ดีแค่ไหนก็ไม่มีเสียงก็ไม่รู้จะเอาไม่ดีเลย
<laughs> เรียบร้อย มา เอฟ ซี ลองทำกินเด้อง่ายๆ ไม่ยาก เนี่ย เสร็จแล้ว
นี่คือเส้นหมี่
อันนี้เส้นหมี่ ถ้ามีลูกชิ้นก็เอามาลวกใส่ได้ อันนี้วันนี้เอาเท่าที่มีของในตู้เย็น เคลียร์ตู้เย็น อืม หม้อมันเล็กกระชอนมันใหญ่ ถ้าจะเอากระชอนลวกมันอ่ะก็เลยไม่ได้ก็เลยได้แค่นี้ นู่นนะกระชอนมัน <laughs> กระชอนกระชอนลวกเส้น อันนี้แหละง่ายดี เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปราดน้ำทีเนี้ย ใครจะเจียวกระเทียมราดอีกก็ได้นะแต่ว่าพัตตาเจียว ไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ เอาหมูลงไปแล้ว มาเสร็จแล้วเราก็จะมาราดน้ำที่เราปรุงไว้ นี่เลย ราดลงไป น้ำที่เราปรุงไว้ใส่หลายแซ่บหลายเรียบร้อยไป เดี๋ยวลองมาคนดิหน้าตาจะเป็นยังไง ตามจริงอะ ใส่นั่นก็ได้นะ โหระพา เหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วไปอะแต่ครั้นี้มันเรามีในตู้เย็นมีแค่นี้ไงแล้วก็แค่นี้ ตกลงเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งหรือก๋วยเตี๋ยวน้ำนี่ใส่น้ำเยอะไปแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เรียบร้อยก๋วยเตี๋ยวแห้งเรา อุ้ยน่ากินอยู่นะเนี่ย หน้าตาสะสวยด้วย เดี๋ยวลองชิมดูสิตอนหลังจากที่ใส่กับเส้นแล้ว ว่ามันยังแซ่บเหมือนเดิมอยู่ไหม เนี่ยกระเทียมเจียวเรา อืม จืดไปหน่อย เติมน้ำปลาหน่อย อ่ะเอาละ ขาดเหลืออะไรก็เพิ่มเติมเอานะน้ำส้มน้ำตาล แต่เราว่ามันแซ่บแล้วแต่มันจืดไปนิดหนึ่งแค่นั้นเอง น้ำเหลือเส้นก็เหลือลวกได้อีก ซื้อลูกชิ้นมาใส่อีกก็ได้ อืม แซ่บแล้วไป ไปกินกัน มาจ้า กระเตี๋ยวกระเตี๋ยว กระเตี๋ยวแห้งแต่เหมือนเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำยังไงก็ไม่รู้อุ้ยแต่อร่อยอร่อยครั้งแรกนะเนี่ยที่ทำ ถ้ามีลูกชิ้นใส่นะมันจะโอเคมากเลย อืมอร่อยมากเลย อืม เส้นหมี่เส้นหมี่ อืม แซ่บ แซ่บ เดี๋ยวกินเสร็จจะออกไปซื้อของแวะไปใส่บาตรพรุ่งนี้ ออกพรรษา ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้านะคะว่าจะไปใส่ที่วัดไหน เดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะไปซื้อของ ไปกินกัน เพื่อนเส้นเล็กเป็นไงบ้าง อร่อยไหม ขอชิมหน่อย ขอชิมเส้นเล็กหน่อย
Okay.
เฮ้ยเส้นเล็กเหนียวนุ่มดีอ่ะ อืมเส้นเล็กเหนียวนุ่มดีอ่ะ อืมมันเหมาะกับเส้นเล็กมากเลยนะก๋วยเตี๋ยวแห้ง พอละ อ่ะ แค่นี้ละ จริงๆแล้วน้ำราดอ่ะเขาต้องทำข้นๆอันนี้ใส่น้ำเยอะไปหน่อย มันก็เลยเป็นแบบนี้แต่แต่ก็อร่อยอยู่ เรียบร้อย หมดละ แซ่บ เดี๋ยว ขอตัวออกไปซื้อของแป๊บนึง เดี๋ยวกลับมาค่อยมาแพ็ค ได้มาแล้ว ผักหวานเทโว ข้าวสารอาหารแห้ง เราก็จะมาจัดไปใส่บาตร ได้มาม่ามา แบ่ง จัดยังไงถึงจะสวย <laughs> นม <laughs> ได้นมมา อันนี้นมปัง หมดแล้ว นมนมนม เขาบอกให้จัดสวยๆ จะเกิด เกิด ชาติไหนจะได้สวยๆ จะสวยได้แค่ไหน <laughs> แบ่งใส่บาตรด้วย แบ่งไว้กินด้วย อ่ะ ได้แล้ว แล้วก็ เหลือข้าว ขนมทีเนี้ย ขนม ไม่ติดคอแล้ว มีน้ำแล้ว <laughs> ถ้าไม่ได้ใส่น้ำกลัวติดคอ <laughs> นี่ ขนม โอเค เต็มแล้ว แล้วทีนี้ข้าว ตรงนี้ใส่ข้าว แล้วถุงมันขึ้นยังไงธนบัตรเนี่ย มันขึ้นยัง ถุงมันเอาไซส์เล็กดีกว่า เต็มตะกร้าแล้ว เอาไซส์นี้ เกิดชาติหน้าจะได้ไม่อดไม่อยาก ทำบุญไว้เยอะๆ ใส่อีกสักถุงไหม เอาอีกถุง เรียบร้อย ข้าวสารอาหารแห้งเรา เต็มตะกร้าแล้ว ใส่ได้ เอาละ ได้แล้ว เรียบร้อย ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเราพรุ่งนี้ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพัตตาพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ และอย่ากดข้ามโฆษณานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพัตตาพากินพาเที่ยวทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ พอไหม?